มาฟังความปลื้มปิติใจนะคะ
อีกสักหนึ่งท่าน
จากผู้แทนนะคะในทวีปเอเชีย
ค่ะ
ซึ่งมาจากทางวัดพระ Dhammakaya Kanagawa ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับนะคะคุณปภาวดีฟูรุโซะค่ะ ซึ่งก็ได้เป็นผู้นำบุญนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำบุญหล่อพระบรมพุทธเจ้านี้อย่างเต็มที่เลยค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
ค่ะ
สามท่านค่ะ และก็สาธุชนทั่วโลกทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอ้ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าเราเห็นฉากนะคะด้านทางด้านหลังซึ่งเป็น
ค่ะ
สวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นฉากจริงๆที่วัดพระ Dhammakaya Kanagawa เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้สวยงามมากๆเลยค่ะอยากจะทราบบรรยากาศนิดนึงค่ะว่าบรรยากาศของการสั่งสมบุญหล่อพระบรมพุทธเจ้านี้นะคะ
อืม ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะที่วัดพระ Dhammakaya Kanagawa ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เป็นความปลื้มปิติก็คือพระอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ผู้ประสานงานทุกคนที่อยู่ที่วัดนี่ คือสร้างบรรยากาศให้เราเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเราได้อยู่ใน
ค่ะ
วัดที่แบบว่า ประดิษฐ์จัดงานจริงๆเลยค่ะ ถึงจะอยู่ไกลถึงที่ญี่ปุ่นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานที่ไม่ได้ต่างแตกต่างจากที่เมืองไทยเลยค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาเราหยอดสุวรรณทิลงนะคะ
ค่ะ
ขนลุกชูชัน แล้วก็ปลื้มปิติ ถึงอานิสงส์ที่ว่าบุญบุญเหล่านี้เนี่ยที่ทำให้เราเองเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าเราปลื้มจริงๆค่ะ
ค่ะโอ้โฮ
อืม แล้วส่วนตัวนะคะของเอ่อคุณปภาวดีรู้สึกว่าบุญนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อเราคะทำไมถึงมีความตั้งใจที่จะหล่อพระบรมพุทธเจ้าคะ
คือเราได้ได้เห็นพระบรมพุทธเจ้าองค์แรกแต่เรามาไม่ทันนะคะ
อืม
ค่ะ
พอเราทันแล้วพอเราได้ยินข่าวปุ๊บเนี่ยคือถึงปัจจัยเรายังไม่มาแต่เราตัดสินใจเลยว่าเราจะต้องทำให้ได้
ค่ะ
แล้วก็พอตัดสินใจแล้วเราก็ใส่ชื่อของเราแล้วก็คนที่เรารักลงไปแล้วก็คนที่เรารักที่สุดก็คือมหาปูชนียาจารย์ของเราด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่ได้ยินจากหลวงพ่อทุกครั้งที่เราเองเนี่ย ได้ฟังธรรมะของท่านท่านจะบอกว่าขอแค่กายหยาบของเราเนี่ยไปทำหน้าที่
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าในทุกๆบุญที่พระอาจารย์แล้วก็ผู้ประสานงานที่วัดเนี่ยบอกบุญมาเนี่ย ปัจจัยเรายังไม่มาหรอกค่ะเงินเรายังไม่มีแต่ว่าเรารับไว้ก่อน
ค่ะ อื
ใจเป็นธาตุ
ม
ทำง่ายๆทำแค่ทำตามที่ท่านบอก
สำเร็จ อา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ บารมีของมหาปูชนียาจารย์นี่คือสุดยอดมากๆเลยสำเร็จทุกงานจริงๆค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
อืมส
สาธุเนาะ
ค่ะ
าธุค่ะ
มีความเชื่อมั่นในมหาปูชนียาจารย์แล้วก็ใจเป็นธาตุสำเร็จจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรตรงไหนอย่างไรเบิกบานใจกันขนาดไหนบ้างคะ การทำหน้าที่
ค่ะ ไปช่วยไอ้ไปชวนเพื่อนๆที่เขาไม่ได้เคยได้เข้ามามาร่วมงานที่วัดเราก็เราก็เดินไปหาเขาด้วยตัวเองแล้วก็ไปคุยในเรื่องของการหล่อพระอานิสงส์ของการหล่อพระนี่ได้ได้ดียังไงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ดียังไงกับตัวเขาบ้างเขาก็ทุกคนนี่ก็คือไม่มีใครปฏิเสธก็คือทุกคนเนี่ยร่วมบุญมาด้วยเลยนะคะในส่วนตรงนี้ก็คือปลื้มที่เราเองเนี่ยได้เป็นสะพานบุญให้กับคนที่เขาไม่มีโอกาสได้มาวัดเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าบางคนเนี่ยคือห่วงห่วงแต่เรื่องการทำมาหากินก็ไม่ค่อยได้แบ่งเวลามาสั่งสมบุญเหมือนเรานะคะ
ค่ะ
เราก็คือเอากายหยาบของเราเหมือนหลวงพ่อบอกนะคะออกไปทำหน้าที่แล้วก็มันก็ทำให้เราปลื้มปิติมากยิ่งขึ้นมากมากกว่าที่เราทำเองอีกนะคะใน
ค่ะ อืม โอ
โอ้ย
ในส่
้
สาธุ
วนนี้นะคะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
ได้
เพราะว่าใน
ค่ะ
ในในส่วนที่เราเองเนี่ยได้ไปคุยได้ไปบอกเนี่ยคืออานิสงส์ผลบุญที่เขาได้ทำเนี่ยเขาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีได้ทราบว่ามีเคสพี่สาวที่เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็ได้ทำบุญตรงนี้ด้วย
อืม
อยากให้ เอ่อ คุณปภาวดีเนี่ยช่วยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งค่ะ
ตรงนี้นี่คือเป็นสิ่งอัศจรรย์มากๆเลยเพราะว่าไอ้ก่อนหน้าแค่สองวันนะที่จะไอ้มีได้ยินข่าวหล่อพระนะคะแล้วก็พี่สาวเขาคือมีปัญหาในเศรษฐกิจในวิกฤตของเขามากเลยในช่วงโควิดนะคะแล้วก็เขาเขาไม่รู้จะแก้ปัญหาของเขายังไงส่วนตัวเราเองก็จะช่วยเขามันก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยนึกถึงบุญเราก็เลยเอาชื่อของพี่สาวมาจารึกชื่อในแผ่นทอง
อื
ให้ให้กับเขาแล้วก็บอกให้เขาเองเนี่ยไปร่วมงานบุญที่วัดใหญ่ด้วยนะคะ
ม
ค่ะ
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 แล้วเขาก็ไปด้วยตัวเองนะพอเขาไปด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่าผ่านไปแค่สองอาทิตย์เนี่ยมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วแก้ปัญหาให้เขาได้คือแบบ
อืม
โอ
มันเป็นสิ่งม
เออ
้
หัศจรรย์มากๆเลยนะคะแล้วก็อีก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งที่สำหรับตัวเองนะคะที่ที่ได้ที่ได้ทำบุญลงไปทุกบาททุกสตางค์กลับคืนมาหมดเลยเงินเงินมาโดยที่เราไม่รู้ตัวไปเอาสมุดไปอัพดู
ค่ะ
เงินกลับคืนมาเลยตกใจเลยว่าเอ้ยเงินมาได้ไง
อ๋
อ
นี่
อ
อ๋อ อั
ืม
ว่าเป็นอานิสงส์ของผลบุญจริงๆค่ะ
ศจรรย์จริง ๆเลย
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
โอ้
เรียกว่าถูกหลักวิชาเนาะ คือตั้งผังสำเร็จไว้
ค่ะ
ใช
ก่อน เอาชื่อ่ใส่ไปก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
พี่สาวนี่อยู่ที่เมืองไทยหรือว่าอยู่ที
แล้ว อา เมือง่ไทยหรือเปล่าคะ?
ญี่ปุ่น
อยู่ที่ไหนคะ?
อยู่ปทุมธานีค่ะ
อ๋
อ๋อ อยู่ปทุมธานี
แต่ไม่เคยเข้าวัดสักที
อ
ใกล้ๆวัดพระธรรมกาย
ค่ะ
ก็ได้มาร่วมพิธีกรรมที่วัดใหญ่เลย
เลย อา
นี่ไง
ดังนั้น
ทำ
ดังนั้นเมื่อบุญใหญ่
นะ
สำเร็จเลยอะ
ขนาดนี้สำเร็จขนาดนี้
ค่ะ
พิสูจน์ด้วยตนเองทำด้วยตนเองและเกิดผลขนาดนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ได้เชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ได้มาร่วมประกอบพิธีสักการะองค์พระบรมพุทธเจ้า และประกอบพิธีอัญเชิญองค์พระบรมพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบสี่ องค์ที่กำลังจะเกิดขึ้นสักนิดหนึ่ง ให้เชิญชวนไปทั่วโลกเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคือเป็นบุญที่ ปลื้มปิติมากๆเลยนะคะอยากเชิญชวนสาธุชนทั่วทุกทุกทุกท่านทั้งที่ไปวัดได้แล้วก็ไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากเข้ามาร่วมงานบุญแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมที่ที่เราเองเนี่ยได้ จารึกชื่อลงในแผ่นแผ่นทองใต้
อืม
องค์พระ
ค่ะ
พระบรมพุทธเจ้าแล้วก็เราก็จะได้สักการะบูชาแล้วก็ปลื้มปิติในบุญของเรามันจะทำให้เราเองเนี่ยนึกถึงบุญได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะทำให้เราปลื้มไม่มีไม่มีจบจริงๆค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ ค่ะสาธุ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนของคุณปภาวดี ฟูรุโซะนะคะผู้นำบุญจากวัดพระ
อา
Dhammakaya Kanagawa ประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะที่ได้สั่งสมบุญใหญ่นี้แล้วก็แชร์ประสบการณ์เล่าให้คุณผู้ชมฟังให้ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญไปทั่วโลกขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะส
ค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีค่
าธุค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับคุณผู้ชมทั่วโลกเลยที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญใหญ่อย่างนี้นะคะและใครที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับวัดพระธรรมกายอย่างนี้ก็
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
ยิ่งโชคดีมากๆเพราะว่าได้มาสั่งสมบุญด้วยตนเอง
สำคัญ
ใช่ค่ะ
ที่วัดพระธรรมกาย
มากนะ
อืม
กันเลย
คะเนี่ย
เอาตัวเรามาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อา
บุญเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดกับตัวเอง เกิดจากครอบครัวด้วยนะคะเห็นเป็นผลบุญอัศจรรย์
ใช่ค่ะ
แล้วเงินน่ะที่ทำบุญไปปัจจัยที่หามาได้ความยากลำบาก
กลับมาเฉยเลย
อืม
กลับมานะ
อ
ค่ะ
คะ
า
ทับทวีคูณด้วยซ้ำไปนะคะ